สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง YouTube ทนายพราวรวี แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อเรื่องที่จะนำเสนอคือ มีชื่ออยู่ในสูติบัตรค่ะ พ่อที่มีชื่ออยู่ในสูติบัตร เท่ากับการรับรองบุตรแล้วหรือยัง เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ การที่มีชื่ออยู่ในสูติบัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อคุณพ่อหรือชื่อคุณแม่นะคะ โดยปกติแล้วมันถือเป็นข้อมูลที่ต้องแจ้งในขณะที่จะมีการแจ้งเกิดบุตรนะคะ แต่ทีนี้แล้วเนี่ยสิทธิตามกฎหมายนะคะ ในการที่เด็กหนึ่งคนนะคะ จะเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยสำหรับคุณแม่นะคะ กฎหมายบอกว่าบุตรที่เกิดจากหญิงที่ไม่ได้สมรสกับชายนะคะ เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของหญิงเสมอ นั่นหมายความว่าผู้หญิงที่เป็นมารดา มีสิทธิ์ในตัวลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับกันแล้วคุณพ่อล่ะคะ จะมีสิทธิ์ในตัวลูกหรือเปล่า คำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อนะคะกับคุณแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน อย่างไรเสียแล้วคุณแม่มีสิทธิ์ในตัวลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณพ่อไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมาย ถ้าคุณพ่ออยากมีสิทธิ์ตามกฎหมาย หนึ่ง คุณพ่อไปจดทะเบียนสมรสกับคุณแม่ย้อนหลัง สอง คุณพ่อนะคะ ไปยื่นคำร้องขอจดรับรองบุตรกับศาล หรือ สาม คุณแม่ฟ้องคุณพ่อค่ะ แล้วศาลมีคำสั่งว่าเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย เช่นนี้ก็จะถือว่าเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหม แล้วก็อีกทางหนึ่งคือถ้าบุตรมีอายุเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ คุณแม่ให้ความยินยอม จูงมือกันไปค่ะ ที่อำเภอนะคะ แล้วไปจดรับรองบุตรแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกัน แสดงว่าการจะเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย การรับรองเกิดขึ้นนะคะ ตามกฎหมายสี่อย่างที่ได้บอกไปแล้ว แค่มีชื่ออยู่ในสูติบัตรไม่ทำให้เป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่เรียกว่าเป็นการรับรองบุตรนะจ๊ะ ส่วนการที่ลูกนะ มีชื่อพ่ออยู่ในสูติบัตร ลูกจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกหรือไม่นั้น เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันคลิปถัดไปแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละจ้ะ ดังนั้นคุณแม่ทั้งหลาย เวลาจะปรึกษาทนายความ ถ้าทนายความถามคุณว่า พ่อของเด็กเนี่ยจดรับรองบุตรหรือไม่ อย่าตอบทนายว่าพ่อมีชื่ออยู่ในสูติบัตร เพราะนั่นไม่ใช่การจดรับรองบุตรนะจ๊ะ ฟันธง จะจดรับรองบุตรได้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ยื่นคำร้องกับศาล คุณพ่อยื่นเอง คุณพ่อไม่เอา คุณแม่ยื่นฟ้องนะจ๊ะ หรือถ้าสมัครใจจูงมือกันไปค่ะ ลูกเจ็ดขวบให้ความยินยอมได้ คุณแม่ยินยอม คุณพ่อก็ไปจดเลยจ้ะ หรือง่ายกว่านั้นค่ะ จดทะเบียนสมรสย้อนหลังจ้า โอเคนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็น่าจะเคลียร์กันแล้ว ดังนั้นใครมีปัญหาข้อกฎหมาย สนใจปรึกษาโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด ดูเบอร์ตรงนี้นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด หรือทักมาในแฟนเพจ Facebook ชื่อทนายพราวรวี ชื่อเดียวกันเลยกับ YouTube นะคะ ในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวีนะคะ โทรทางโทรศัพท์นะคะ ทางโทรศัพท์ สิบห้า นาทีแรกให้คำปรึกษาฟรีได้ แต่ถ้าหลังจากนั้นจ้ะ ฉันคิดเงินนะคะ ไม่มีของฟรีบนโลกใบนี้นะจ๊ะ ดังนั้น ถ้าจะปรึกษาและคิดว่ายาวนาน จ่ายค่าปรึกษาจ้ะ นะหรือจะมาปรึกษาที่ออฟฟิศนะคะ เตรียมเอกสารหลักฐานมาให้พร้อม เพราะการปรึกษาที่ออฟฟิศแพงกว่าทางโทรศัพท์อยู่แล้ว แต่ถ้าถูกใจฉันโทร โทรมาจองเวลากันได้ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ ในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะ ส่วนถ้าเป็นใน YouTube นะคะ สามารถกด Subscribe นะคะ สับตะไคร้ นะคะ ติดตามได้ในช่อง YouTube นะคะ โอเคนะ อย่าลืมนะมีปัญหายกหูโทรศัพท์โทรหาทนายพราวรวี ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะนะ อย่าลืมให้หัวใจเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ